อีอ้วน ขอกินได้ไหม โอ้ย acting เยอะเหลือเกิน ไว้ แม่เองไปไหน ข้ายังไม่ทันได้พูดอะไรเลย เอาแล้วเองเป็นอะไรเนี่ยให้จุด นี่เองไปดูเรื่องไหนมาเนี่ย ข้าถามเฉยๆว่าแม่เองไปไหน อ้าว อีปึก อีปึกติดพรมทุกวัน โอ้ย งืดอีหลี มาทำกับข้าวกันดีกว่า วันนี้วัตถุดิบที่เจอเป็นเต้าหู้ยี้ ซึ่งซื้อมานานแล้ว ทีนี้ก็เลยคิดว่าเออเอามาทำอะไรง่ายๆ มีหมูสับอยู่ในตู้เย็นก็ วันนี้ทำหลนเต้าหู้ยี้แล้วกัน เมนูง่ายๆในราคาไม่กี่บาท ก็สามารถกินกันได้ทั้งครอบครัว กินให้ง่าย อยู่ให้ง่าย จะได้รอดตายนะจ๊ะ วัตถุดิบมีอยู่ไม่กี่อย่าง นี่ตามภาพเลย มีหมูสับซื้อมาสามสิบบาท เต้าหู้ยี้มีอยู่แล้ว หอมแดงนี่แม่ส่งมาให้จากบ้านนอก ก็พริกหนุ่ม พริกหนุ่มนี่ซื้อไว้หลายวันแล้ว แต่เหลืออยู่สามเม็ด อ่ะมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น กะทิกล่อง กล่องละแค่ กล่องเท่าไหร่วะ กล่องเล็ก ยี่สิบสี่บาท วัตถุดิบรวมแล้วทั้งหมดใช้เงินไป ห้าสิบสี่บาท ประหยัดสุด กินกันห้าคน อ่ะ งั้นมาเริ่มกันเลย อ่ะ มีเตาโง่ๆอยู่อันนึง อ่า ตั้งไฟกลาง อ่ะ แล้วก็มีหม้อหุงโง่ๆอีกอันนึง วางลงไป พอหม้อร้อนก็เริ่มใส่กะทิลงไปครึ่งกล่อง รอจนกะทิเดือด อ่า พอกะทิเริ่มเดือดแล้วปุ๊บ ก็ใส่หอมแดงลงไป เดือดสิวะ เออ ใส่หอมแดงลงไป เออ ใส่อย่างนั้นแหละ ใส่เข้าไป แล้วก็คนๆนิดนึง หอมแดงนี่ตอนแรกในภาพมันยังไม่ได้ซอย อันนี้ไม่ต้องซอยโชว์หรอกเนาะ อืม ก็น่าจะรู้ว่ามันต้องซอย ใส่หอมแดงซอยลงไป เสร็จแล้วก็รอจนมันเดือดอีกทีนึงก็เอาเต้าหู้ยี้ บี้บี้ใส่ลงไป เออ ก็คงไม่ต้องบี้ให้ดูหรอกเนาะ เออ เสร็จปุ๊บคน คนเบาๆไม่ต้องคนแรง อ่า คนเสร็จปุ๊บ รอจนมันเดือดก็ใส่หมูสับลงไป เออ เออ ใส่ลงไปน่ะ แล้วก็ค่อยๆยีให้หมูมันแตกออกจากกัน เบาๆ แต่ก็ไม่ต้องเบามากนะ หมูมันไม่เจ็บ อ่า พอหมูเริ่มเดือดแล้วก็ใส่กะทิที่เหลืออีกครึ่งกล่องลงไป อืม แล้วก็ค่อยๆคนให้มันเข้ากันให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เออ อย่างนั้นแหละ เออ แล้วก็ซีมเบิง อ่า นั่นแหละ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่า เต้าหู้ยี้มันเค็มอยู่แล้ว ชิมดูว่ามันเค็มมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ใส่น้ำตาลนั่นแหละ ใครมีผงนัวใส่ก็ใส่ไป แซ่บหมดแล้วเขากินกันทั้งประเทศ อ่า แล้วก็ซีมเบิงอีกรอบนึง เออ อ่า พอดีแล้วเลิศ ใส่ พริกหนุ่มลงไป เออ ตัวนี้แหละ มันจะทำให้แซ่บกว่าเดิม นะ แล้วก็ค่อยๆคลุก อืม ให้พริกหนุ่มมันเริ่มนิ่ม อืม เสร็จปิดไฟ ได้เวลาตั้งโต๊ะอาหาร ต้องให้เกียรติโคมไฟอันหรูหราซะหน่อย ปูสาดเนี่ยแหละจ้ะ นางเปิบ อืม สองตัวแหลมมาเลย ไม่มีทู อ้าว อีอ้วน เองก็กินข้าวรอบที่ร้อยแปดแล้วสินะ กินเสร็จก็มานอน ไปออกกำลังกาย ไป ไปออกกำลังกาย โอ้ อีนี่ก็ขี้ฟ้อง เออเออ แล้วแต่เองแล้วกัน อ่ะ เอาที่สบาย ไปละทุกคน สวัสดี เจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ลาไปก่อน ปูนปูน